อ้าว ขณะนี้นะครับ เรากำลังจะเปิดลุ้นนะคะ ว่ามันจะสุกหรือไม่สุกนะคะ
เก่าเนี่ยมาใกล้ๆที่ล่ะ
โบครับ
เอาใกล้ๆนี่ไหมใกล้ๆปิดนี่ไหม เออ
ค่อยๆเปิดนะครับ
โอ้สุกสุกก็ดีเลย
ยืมไม่
ค่อยๆเปิดนะครับ
งาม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  สวยอยู่
รูปที่ได้นะครับ
ไม่พอดีเลย ไม่พอดีเลยนะครับไม่จนจะกินไม่ได้แล้วครับ
ตัวแรกผ่านไปนะคะ ตัวที่สองกำลังจะตามมา
กำลังงุ้มลงนะครับ
รอดูผลนะคะ ว่ามันจะไหม้อีกไหมคะ
รอดูขี้ไก่นะคะ
รู้เฮียไปแล้ว
น้ำเลยตกลงไปแล้ว ไส้กำลังจะตกนะครับ ไส้กำลังจะตกนะครับ
ใส่เงี้ยใส่ยัด
ไส้ตกแล้วนะครับ
ขณะนี้นะครับ คนให้กำลังใจเต็มเลยนะครับ
ขนาดนี้นะครับคนไข้กำลังทำเมื่อซั่วนะครับ
เออ ตับเนี่ยพอแล้ว ตับงัดของ อืม กินดิบๆซะว่า
เป็นปอบแล้ว
เป็นปอบแล้ว
เป็นปอบแล้วเออคือเป็นจริงจังครับ
ก็ใส่ เอาอะไร
ท้ายท้าย ท้ายเลย
กวาดอันนั้นออกกวาดขี้ไงมันออก
มันปวดก็ได้
ทำไม่เป็นครับ สองคนนี้ทำไม่เป็นก็อยากทำนะครับ
อันนี้คนทากนะครับ
มันถือขามันถือกินไก่ยนอนเนี่ย
นี่หอดยุน โอ้ยเออ
เดี๋ยวคนนี้
ส้มนั่นอิ่มก่อนมูแล้ว กินอยู่พุ่น
ตัวที่สองอย่างงามงามนะครับอย่ายิ้มก่อนนะครับ
ยางงามดูไหมกว่าเก่าครับ
อย่างงามเหมือนที่เก่านะครับ เอาพี่แพ้วผู้หญิงก็บอกครับ
โอเค
ให้ผู้เจ้าให้ผู้ชายเราค่ะให้ผู้หญิงเราครับดิ
จ้ะ นั่นแหละจ้ะ
ใช่ปะ
แบบ
บ้า จะได้กินเมื่อไหร่พี่แพ้วคือจะพี่แพ้วเป็นคนอยากแต่คือเป็นคนกิน เนียนนะครับ ผมทำไปกินข้าวตอนเที่ยงนะครับ
เนี่ยครับ ฮะ
อิ่มก่อน
เราไปกินก่อน
มันกินจนจะหมดแล้วครับตอนนี้
เชียร์ก่อนละ
มือเราไปกินก่อน
เอากินเงี้ย
เรียบดาบแล้วทีเดียว
มันอิ่มก่อนน้องกินของห้อง อิ่มก่อน
เสียบปะครับ
น้าหลังมา
ดูหน้านะครับตอนนี้เพื่อนไม่ได้กินแล้วครับ
ขมจักหน่อยนะ
เช็ดจะบ้า
บักผู้มักนอนในสัตว์
ตอนนี้นะครับ
กูสาไปนอน
เจ้า
เฮ้ยขี่ดังไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตอนนี้มีขี่ขโมยลอยกินไก่ครับ
ใกล้สิเบิดเลยกูได้กินวะ
ใช่น้องเชียร์ตรงนั้นน้องเชียร์กับแหนนี่
นั่นแหละแค่ก็กิน
กินน้ำ
กินยัง
โอ้คนหา
หายมันก็เรียกได้หมดอะ
คนหิวว่าในกินอยู่คนบ่หิวกินจนจะหมดล่ะ
แล้วน้องเชียร์ก่อน ไปเลย
อ้าวมาลุ้นตัวที่สองกันนะคะว่าจะ รอดหรือว่าล่วง
ทัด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 แม็ก
สวรรค์บ่สูง
ดูถูกฝีมือ
เปิดบังกรสุกบ่
ห้องมาถ่ายส้มมันนี้มันดับก่อนไหม
เออเลยนะ ไปเที่ยวรถ
อ่า
ไปหมอหมอเริ่มมา
พอแล้ว
นี่เฮีย
ตีนเฮียเราสองข้างอ่ะ วู
แม่ส้วยวะ
เจอตรงนี้ปะ
สวยกระตัววันนี้ตัว
ไหน
ถูกแล้ว
อ่าตัวนี้ตัวที่สองนะคะ